สวัสดีเด้อครับพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเนาะพี่น้องเนาะครับพี่น้อง วันหยุดวันอาทิตย์ครับมื้อนี้ครับ เหลียวไปไสก็เห็นแต่แนวกินตลาดนัดเด้พี่น้อง มื้อนี้ก็เลยตัดสินใจครับพี่น้อง คิดไว้หลายมื้อแล้วล่ะ มื้อนี้เฮาก็มีโอกาสได้มาพี่น้อง มาเก็บผักเหล็กไปแกงกินก็ครับพี่น้อง อยู่ตลาดมีบ่ มี อยู่ตลาดมีโพดครับพี่น้อง แต่ว่ามันมีตรงที่ว่าหม่องนี้มันบ่ได้ซื้อพี่น้อง <laughs> มันบ่ได้ซื้อครับพี่น้อง มาเก็บเอาโลดครับ ผักขี้เหล็กเป็นดงเลยครับ อยู่นี่ดงผักขี้เหล็กเลยครับเด้อ ไปแกงกินแซ่บๆ ใส่หนังนะครับเนาะ มื้อแลงนี่ล่ะสิแกง แต่ว่ามื้อนี้เฮาก็มาเก็บ โอ้ย ไม้หล่นใส่หัวข่อยพี่น้อง นะครับ ตอนนี้เฮาก็มาเก็บไปก่อนครับพี่น้อง หลายพี่น้อง เก็บเอาก็บ่หมดครับพี่น้อง บ่ต้องไปซื้อดอกครับ ขี่รถมาเก็บนำผมโลดนี่ครับนี่ ทางพี้ละ ทางใดบุ <laughs> ครับพุ้นน่ะ มีแต่ยอดงามๆ พี่น้องมา จากต้นนี้ก็ไปใส่ต้นนั่นพี่น้อง มันบ่อึดบ่อยากดอกครับ อีสานบ้านเฮาว่าแต่ได้เก็บอยู่เก็บกินครับพี่น้อง ทางบ้านอีสานเฮาหังหลายคักพี่น้อง ทางนี้มันบ่ค่อยหลายปานใดดอก แต่ว่ามันมีให้เก็บเป็นดงพุ้นละครับ เหลียวไปไสเพิ่นก็ปลูกไว้ครับพี่น้อง พุ้นน่ะ ยอดงามป่วยรวยเลยพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ มื้อนี้มีคนมาเก็บซอยครับพี่น้อง พุ้นน่ะ ผมพาเพิ่นมาล่ะ ผมชวนเพิ่นมานะ เพิ่นออกกะมา เพิ่นว่าสินอน ผมก็บังคับเพิ่นมา บ่แม่นบังคับดอก ชวนด้วยความยินดีมา เพิ่นมาซอยครับพี่น้อง เพิ่นมาซอย จักว่าผู้ใดซอยไผล่ะ เบิ่งเอาโลดพี่น้องครับ เก็บผักขี้เหล็กไปแกงวันหยุดสุดสัปดาห์ครับพี่น้อง วันหยุดวันอาทิตย์มื้อนี้ครับ กินแกงผักขี้เหล็กนำกันมื้อแลงเด้อครับ แซ่บๆ